เสียเวลาเอา เอา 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 เปิดเพลงที่มันแซ่บๆที่มันอันนี้ได้หน่อยได้ไหม แต่อยู่ก่อนก็ได้แป๊บโอเคครับ เดี๋ยวหนูก็ลงแล้วแหละ
ใหม่แป้งผสมรองพื้น Fit Me
หนูหิวข้าว
ปกปิดปั๊บจริงๆค่ะ
ขอไปกินข้าวก่อน
ปกปิดดีสบายผิวแล้วก็ไม่อุดตัน
แอบกินได้ไหม ทำไมถึงห้ามวีเจกินข้าวอะงง คนก็หิวเป็นเหมือนกันนะ ไม่เอาไว้ได้ไหม ไม่เอาก็ได้เดี๋ยวหนูเอาทิ้งไปเลยค่ะ ไม่บางทีมันแสบตาค่ะ ต้องใส่พักตาแป๊บนึง ขอเพลงด้วยรักเลย fuck you <laughs> fuck หน่อยอะไรล่ะ ผมหิวมากกว่า กินหลบหลบกล้องก็ได้ จริงเหรอ ไม่อยากแบบอันเนี้ยแบบเกรงใจ อุ้ยขอบคุณค่ะ thank you เสียเสีย <laughs> ของจริงใช่ไหมอยู่เป็นของจริงใช่ไหม What's your name <laughs> อยากกระแดะพูดภาษาอังกฤษบ้าง คุณกิกิสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เออ มาตอนเช้าก็ดีเนาะแสงดีอะ งงตรงแสงดีนี่แหละ ชื่อน่ารักขอบคุณค่ะพี่เทวดานอนน้อย คุณบอนอสวัสดีนะคะ ก็มาให้ชอ อุ๊ย เพิ่งมาเหรอ มาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ลงแหละ เดี๋ยวจะมาตอนกลางวันบ่อยๆ ชุดอยู่บ้าน หนูซ้อมไปทะเลอยู่พี่นนท์ <laughs> หนูแกล้งไปทะเลอยู่ <laughs> มาออกกำลังกายกันมา no มันเพิ่งจะตอนบ่ายนะให้หนูออกกำลังกายแล้วติ เพิ่งเห็นชุดอะไร ชุดแกล้งๆไปทะเล ชุดพร้อมไปทะเล <laughs> จะใส่บิกินี่มาก็เกรงใจไง ก็เลยใส่ชุดนี้มา ศักดิ์สิทธิ์ที่เล่นน้ำยาอ๋ออีกแล้ว พี่โดนอ่ะ ไปห้องรอนะ อะไรนะ อะไรนะ เอาใหม่สิพี่บอย ดึกๆไงบิกินี่ได้ no นี่ก็แจ่มไรเลย <laughs> ถ้าบิกินี่มานี่ก็คือตาย <laughs> แต่ว่าบิกินี่เต็มตู้เลยคือเราอะเป็นคนที่ชอบซื้อบิกินี่เก็บไว้ใช่ไหม เพราะว่าไปทะเลบ่อย แล้วคือตอนนี้ก็คือไม่ได้ใส่เลย ชุดนี้พี่ฟองไปห้อง เดี๋ยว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 ใครให้มา ถ้ามีกิจใส่ได้นะ เมื่อไหร่จะมีอะคะ ตอนนี้เขามีกิจอะไรกันอะ ไม่รู้เลย
If you like me or like me, just say yes, yes, yes.
And now I'm your girlfriend,
And you're my boyfriend. 어서 내게 좋다고 말해줘.
ชอบ
กานิเย่เซรั่มหน้าพุ่ง สวยพุ่งต้องแชร์วิตามินซีเน้นๆ 30 เท่าหน้าใสพุ่งสุด
ถ้าน้องได้ใส่ยอดกระจายแน่นอน <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
แค่3วันจุดดูจางลงเลยเด้อ
ไม่ไปก็ได้คนไม่สำคัญโอ้ยสำคัญสิคะ
ใจมาหลายกลัวทักขนาดหมดแล้วสั่งออนไลน์
พี่มิว โอ้โห พี่มิวมีอะไรจะให้มาขอ กิสมีดมี มีดมีโค220ใหญ่สุด โอ้ยหนูอะไม่ทันแล้วไงคะ กว่าหนูจะกลับมาไลฟ์ก็กลางเดือนแล้วพี่พานุ หนูแบบ ก็เลยไม่ได้เก็บนะคะ เซ็งอะจริงๆเราก็ว่าเราก็สวยนะ
나는 한때 내가 이 세 상에 사라질 때 말 했어.
แล้วเพลงพี่ล่ะเพลงพี่เพลงอะไรอะลืมแล้ว หนูขอเกาหลีแป๊บนึงได้ไหมล่ะ
온 세 상이 너무나 깜깜해 매일 밤을 울던 날
มีใจให้เงอ
차라리 내가 사라지면
มีหลายใจไงเราไม่เอาหรอก
마음 이 편 할까.
เราเอาใจเดียว
모 두 가 날 바라보는 시선이 너무나 두려워.
ไม่ต้องถามใคร
아 름답 게 아름답던 그 시절 을 난 아 파서 사랑받을 수 없었던 내가 너무나 이제는
ถามอะไร <laughs> ถามอะไรเหรอคะ เอาอันนี้ดีกว่า
이 미 너무 늦어버린 것
ว่าสวยอะ อ๋อ <laughs> ไม่ต้อง หนูชมตัวเองได้
그대의
เราต้องรู้จักชมตัวเองค่ะ
모 든 순 간 을 나의 하 루를
<laughs> โอ้ยตล ก <laughs> พี่พานุอะ
다 움 직이는 걸
ได้ได้ค่ะ ได้ก็ได้ค่ะ
조 금만 내 가
ยืนหมุนตัวสัก 3รอบอ๋อ
그 댈 바라보는 이
ลุกนั่งได้ไหม ขี้เกียจยืนอะ
시간이
พี่จ่ายเงินจ้าโอเคครับ
조 금 만
สวัสดีค่ะท่านชายเรียกท่านชายเฉยๆได้ไหมอะชื่อยาว
아 주 조금 만 느 리 게 흘러
คุณเนยสวัสดีนะครับ
가 길
พี่เนย พี่ณัฐพงศ์สวัสดีนะ
조금 만 더
ได้พี่ท่านชาย
내게 그 대
บ่งบอกถึงความเป็นชายในตัวคุณ <laughs> หมุนช้าๆเอาสวยๆ No ลุกนั่งได้ไหม
를 보여줘요. 그 래 쳐 어떻게 해 야 내 가 그대의
นะคะ ลุกนั่งได้ไหม
위로가 되어
ใครมา
안아줄 수 있 는 지
พี่โทนี่สวัสดีค่ะ
내 모 든
ขอบคุณค่ะพี่โทนี่
온기 로 그대를
ใครมาใครมาเหรอ
안아 줄 텐 데
น่ารักจัง ขอบคุณค่ะ 99 10ทีก็มา <laughs> ได้ เอาที่พี่สบายใจเลย กลางคืนขึ้นไหม ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวคิดก่อน หนูมาไง อ๋อ คิดถึงหนูใช่ไหมคะพี่โทนี่
다가올 모든 순간에
ให้พี่โดนส่งก่อนเลยเนี่ย
내가 있 길
พี่โดน ไม่ต้องพูดส่งเลย
바 래요. 내게 만
น้องขิงมาเมื่อไหร่ ใจก็ร้องว้า
벅 찬 밤도
อุบะอุบะ
그 대 곁에 서
อันนี้คือน้ำขิงจ้างมาเองเป็นหน้าม้า
조금만 더 내게
และยอดจะครบหรอแบบนี้ไม่น่าครบค่ะมี
그대 보여 줘요.
โคก็คือไม่ได้ลุ้นแล้วตอนนี้ ตกรอบไปอย่างเป็นทางการนะคะ
어떻게
เฮ้ยทำไมเสื้อมันหลวม
내가 그대
ตกรอบไปแล้วคนคนนี้
위 로가 되 어
จัดให้มาเลยเอาเลย
줄 수 있는지
ตกลงกันก่อนบนเก้าอี้หรือบนพื้นบนเก้าอี้ค่ะหนูขี้เกียจลุกอ่ะ
모 든 온 기로 안 아줄 텐 데
นะคะ บนโต๊ะได้ไหม
내 모 든
ฮ่าโปรอะไร ลุกนั่งค่ะพี่มะพร้าว
그대를
99 ลุกนั่ง5ที
텐
5ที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 ค่ะ ตามใจน้อง มา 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 พี่ดนคนแรกเลย วันไม่ครบเงินก็โดนหัก เฮ้อ ช่างมันเถอะค่ะ
이젠 괜 찮
ส่งหมีไง 99 ได้หมดค่ะ
너무 힘 들 었 다면.
ลุกนั่ง 5ที <laughs> เออ